ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงลักษณะดีไซน์ของคาเมนไรเดอร์ Vram กันนะครับผม เป็นไรเดอร์คนที่ 3 จากซีรีส์กาบุนั่นเอง ซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดที่กำลังฉายอยู่เลยนะครับ ไปดูลักษณะดีไซน์กันเลยครับ ส่วนหัวครับ ส่วนหัวเนี่ย ไรเดอร์ Vram นะผมร่างแรกเนี่ยร่างนี้นั่นเองนะมีต้นแบบมาจากพุดดิ้งนะครับผมอย่างที่เห็นในภาพเลยนะก็จะมีช้อนส้อมปักอยู่ที่ข้างหัวนั่นเองนะ อาจจะเรียกว่าเป็นหูก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นพุดดิ้งยื่นออกมานะ ลักษณะเด่นของร่างนี้นะครับแล้วก็จะมีส้อมปักอยู่นะครับทั้งช้อนอะไรนะครับผมปักอยู่ทั้งสองฝั่งนั่นเองไม่แน่ใจว่าช้อนหรือมีดนะครับผม ไปดูในซีรีส์กันเอาเองนะ ส่วนหน้ากากนะครับผมก็จะเป็น สีดำนะผมเป็นขอบหน้ากากนะ ส่วนหัว ส่วนเรียกว่าหน้าผากแล้วกันบ้านๆเลยสีส้มนะผมดวงตาสีเหลืองนะ แล้วก็จะเป็นกรอบสีส้มลงมาถึงปากเลยนะปากสีเหลืองเหมือนกันนะก็จะคล้ายๆกับว่าเป็นพุดดิ้งอยู่ด้านในนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็จะเป็น layer ของ หน้าของพุดดิ้งนั่นเองนะครับผม คอนะผมสีเงินนะก็จะเหมือนกับกาบุหรือว่า เหมือนกาบุนั่นแหละโอเค มากันที่ส่วนของตัวนั่นเองครับผมส่วนของตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพุดดิ้งเนี่ย ร้อยเรียงทั้งสองฝั่งเลยนะผมเป็นเกราะนะ เหมือนจะเป็นข้าง พาดผ่าน เขาเรียกอะไรอ่ะ จักระเรนั่นเองอ่ะพาดผ่านขึ้นมาด้านบนนะบนตัวนั่นเองนะ ก็จะเป็นพุดดิ้งหลายชิ้นเลยนะผมแล้วก็จะมีหน้าของพุดดิ้งด้วยนะอย่างที่เห็นครับสีเหลืองแล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะเป็นหน้าพุดดิ้งนั่นเองนะทั้งสองฝั่งเลยนะผม ตรงกลางก็จะคล้ายๆกับเป็นคอนะแต่ว่าก็จะเป็นพุดดิ้งเหมือนเคยนะผมแล้วจะเป็นหน้าพุดดิ้งย้อยมาด้วยนะก็สวยดีนะทางด้านศิลปะนะเป็นการออกแบบที่สวยดีนะผมด้านในก็จะเป็นสีดำหลากหลาย layer คล้ายๆเกราะนั่นเองนะสื่อถึงความแข็งแกร่งของไรเดอร์ตัวนี้นั่นเอง แต่ก็ยังมีความแบบ เป็นธีมของเรื่องนี้ก็เป็นขนมเป็นพุดดิ้งนั่นเองนะผม เกราะที่หัวไหล่ก็จะเป็นพุดดิ้งแล้วก็หน้าพุดดิ้งย้อยลงมานะ มันดูน่ากินนะครับผม ขอบสีดำนะ แล้วก็ layer ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเกราะสีเงินขอบสีดำแขนสีดำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย ลงมาจนถึง แขนนะครับแขนช่วงด้านล่างนะแขนด้านล่างนะผม ก็เป็นแขนสีดำลงมาเกราะสีเงินแล้วก็มี layer ของสีดำด้านบนนะก็ดูถึงความแข็งแกร่งเช่นเคยนะผมแล้วก็เป็นเส้นสีดำลงมามือสีเงินนะเหมือนกาบุเลยนะแล้วก็ เกราะหลังมือเนี่ยสีดำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีจุดๆๆเหมือนสนับมือนั่นเองนะ เป็นเกราะที่มือนั่นเอง ประมาณนี้ครับผม ตัดไปที่ช่วงของตัวกันบ้างช่วงของตัวเนี่ยก็จะเป็น layer ผ้าสีดำลงมาทั้งสองฝั่งนะผมตรงกลางเป็นผ้าสีเงินนะพาดผ่านเข็มขัดลงมานะผมเข็มขัด เข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นเส้น เป็นน้ำเงินออกม่วงปะไม่แน่ใจนะตามที่เห็นในภาพเลยนะผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องสีนั่นเองนะ แล้วก็โกชิโซ พุดดิ้งนั่นเองนะที่อยู่ตรงกลางนะผม ก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างนั่นเองครับแล้วก็เป็นเข็มขัดของคาเมนไรเดอร์บรามมันด้วยนะ ออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะไม่ถนัดนะผม ก็คือถนัดภาษาไทยสุดนั่นเองนะสำหรับผมนะครับ ชุดสีเงินลงมานะผมมาจะถึงเข่ากันบ้าง เป็น ชุดสีเงินลงมานะผมแล้วก็เกราะเข่าเนี่ยก็จะเป็นพุดดิ้งนะ ขอบเนี่ยจะเป็นสีดำนะด้านล่างนะผมแล้วก็จะเป็นพุดดิ้งสีเหลืองแล้วก็หน้าพุดดิ้งไหลย้อยลงมานะครับ เป็นการออกแบบที่สวยแล้วมันน่ากินไปในตัวนะคือ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบนะมันสื่อถึงการแปลกใหม่เนี่ยความแปลกใหม่นั่นเองของไรเดอร์นะผม อ่ะลงมาที่ เกราะช่วงของหน้าแข้งกันบ้าง ชุดสีเงินลงมาเลยนะครับลงมายาวเลยนะลงไปจนถึงข้อเท้าเลยนะครับตามที่เห็นนะ และเกราะเนี่ยเกราะก็จะเป็นสีดำนะครับมีก็ layer สีเงินนะตามที่เห็นนะครับทั้งสองฝั่งเลย เหมือนเป็นสนับแข้งนั่นเอง เฮ้ยแต่ว่าข้อเท้าเนี่ยสีเหลืองเนี่ยผมทำให้นึกถึงเอ็กเซเหมือนกันนะ ก็ มันก็ออกแนวเกมเนี่ยมันเป็นกำไลข้อเท้าสีเหลืองนะผมแล้วก็มีสีส้มๆนั่นเองอยู่ด้านในเป็นจุดอยู่นะครับทั้งสองฝั่งเลยรองเท้าสวยมากอ่ะผมชมรองเท้าแล้วเรื่องนี้ออกแบบรองเท้าได้สวยจริงๆนะครับ สวยไหมคุณว่าสวยไหมดูธีมสีก่อนดิ เป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็เป็น ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะผมก็เรียกชิ้นส่วนของรองเท้าไม่ถูกเหมือนกันนะ ด้านล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นสีดำนะผม ซึ่ง เรื่องนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคือแบบออกแบบรองเท้าดีทุกตัวนะผมยกนิ้วให้เลยนะคือ ตอนใช้ไรเดอร์คิกอะไรเนี่ยมันเห็นชัดนะทุกคนอย่าทำเป็นเล่นไปนะคือมันเป็นส่วนสำคัญของไรเดอร์เหมือนกันนะครับสำหรับรองเท้าเนี่ยคือแบบ เรื่องนี้ออกแบบมาสวยผมชมตั้งแต่กาบุแล้วนะ โดยองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยผมให้ ถ้าคิดไวๆเลยเนี่ยผมให้8เลยนะคือผมชอบนะผมสำหรับผม ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับตัวผมนะคือ ผมมีงานหลักที่ต้องทำนะอันนี้เป็นงานอดิเรกผมไม่ได้มีรายได้จากช่องทางนี้นะครับผมยังไงก็ นานๆมาครั้งนะครับถ้ามีโอกาสก็จะกลับมานะครับผม ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ๋อคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันไรเดอร์คนต่อไปนะครับ พูดคุยกันได้ด้านล่างนะ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ ไปจริงนะไว้เจอกัน